งดงามอย่างนี้ จนชั่วชีวิต อยากหาความรักด้วยกัน อยากอะไร อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกอะไร บอกรักอีกทีสองทีสามที
ตลอดเวลา
พักอะไร
ตึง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 
พักกายพักใจ
หลับตา
ฝันดีที่อะไร
รัก
เอ้ย
อะไร มึงก็เปิดคนใหม่กินดิ
ใจ
ของเราเยอะแยะหมดจะซื้อใหม่ไปดิ
พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจถึงกัน ขอสามชาติสามชาติสามชาติ
จะอยู่ที่ใดหนใด
สามชาติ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 
เพลงอะไรอ่ะ
เออสามชาติมึงขึ้นมาเลย
สามชาติเหรอ
เออ เออ
แต่ก่อนจะไปอยู่ควันตาน้องเอ้ยพี่มานั่งขับตา
เฮ้ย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 
น้อง
อายุ30 34
30 ปียังตัวโดนหน่อย เดินเดินเดินตังน้อง
เยี่ยม
เอามู
อามวยอามวยอามวย
ริมจะวาน
ด้วย ฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว โชคใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วทำอะไร30ยังเจ้า เจ้า จนน้องจริง ตึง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 แม่มาฟังใจน้องเอ๋ย น้อง30 30 40 50 30 30
โซโล่ไป โซโล่ไป
โซโล่สดด้วย
สุดยอด
เขาใครจะเชื่อว่าแม่บุญ
โซโล่สดๆครับ
อายุมากแล้ว30ยังเจ้า เจ้าจะจนได้
ตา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 
แม่บอกเอาเนื้อตังน้องให้มันเอามาทอ30 30 40 50
น้องแม่แก้มทอง
ต้องยืน ดูเสีย
โซโล่ยังจบไปเลย
เฮ้ยเราไปนี่ได้นะเว้ย
อะไร
ออดิชั่น
ไอ้เหี้ยชามเอกกระจายอ่ะ
เฮ้ยแน่นอนนะโต๊ะโถ
โถ
โอ้แน่นอน วงอะไร
มึงเล่นไปไหน
ดีแอคกระปก
เออ แต่ก่อน
มึงได้ไปดูไอ้
แต่ก่อนชื่อวงกูไงบอกไว้วงอะไร
ฮะ
ดักแด้
ดักแด้ดัก
แต่ก่อนวงดักแด้
ลงไปแล้ว
นี่วงเราต้อง
เราวัฒนธรรมไทย
ขอโทษเธอมันจำไม่ได้
ตายแล้ว